สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์จากช่องคติธรรมนำทางชีวิต วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาฟังเรื่องราวที่แม้จะดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยแง่คิดลึกซึ้งจากนิยายธรรมะไทยร่วมสมัยที่ชื่อว่าตะปูดื้อกับใจไม่ท้อ นิยายชุดนี้เล่าเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากความไม่รู้ ไม่มีทักษะด้านช่างไม้ แต่กลับได้รับบทเรียนชีวิตผ่านการตอกตะปู ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงการสร้างบ้าน แต่กลับเป็นการตอกใจให้มั่น ย้ำให้เห็นถึงความเพียรและสติที่พาเขาเดินสู่เส้นทางแห่งธรรม อิน เด็กหนุ่มในเรื่องเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่โดดเด่น ไม่มีฝีมือด้านช่างไม้ ไม่ได้เป็นคนขยันอะไรเป็นพิเศษ และก็ไม่ใช่คนที่เข้าใจธรรมะมาตั้งแต่ต้น เขาเป็นเหมือนคนทั่วไปที่เราอาจพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน เป็นคนที่อาจเคยล้มเหลว ท้อแท้ หรือไม่แน่ใจว่าตนเองเหมาะสมกับสิ่งใด แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อเขาต้องกลับมาอยู่กับคุณตา ซึ่งชื่อว่าตาเพียร ช่างไม้เก่าผู้มากด้วยประสบการณ์ และมีจิตใจสงบนิ่งดุจแหล่งน้ำลึก เมื่ออินเห็นบ้านไม้เก่าทรุดโทรม เขารู้สึกว่าต้องซ่อมแซมบางส่วน แต่เขาไม่เคยจับค้อนจริงจังมาก่อน จึงเริ่มต้นด้วยความกังวลใจ วันแรกที่เขาตอกตะปู เขาพบว่าตะปูดื้อเหลือเกิน ตอกไม่เข้า ไม้แตก ตะปูหัก เขารู้สึกหงุดหงิดและผิดหวังในตัวเอง แต่ตาเพียรไม่เคยดุ ไม่เคยแสดงความไม่พอใจ กลับยื่นค้อนให้ใหม่ พร้อมพูดเพียงว่า ใจเราต้องนิ่งกว่าตะปูนะหลาน คำพูดนั้นเหมือนกับกระจกสะท้อนกลับมาว่า ที่จริงแล้วปัญหาที่อยู่ที่ตะปู แต่อยู่ที่ใจของเขาเอง อินเริ่มสังเกตว่าตาเพียรตอกตะปูได้อย่างสง่างาม เรียบง่าย ไม่เร่งรีบ ทุกจังหวะการตอกนั้นมั่นคงและเป็นธรรมชาติ ราวกับลมหายใจ อินเริ่มเงียบลง ไม่พร่ำบ่นกับตะปู ไม่โทษค้อนหรือไม้ เขาเริ่มฟังเสียงตอก ฟังเสียงใจตัวเอง เริ่มรู้สึกถึงจังหวะของลมหายใจขณะตอก เริ่มมองเห็นว่าธรรมะอาจไม่ต้องมาในรูปของพระธรรมเทศนาเสมอไป แต่มันแฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน ในการกระทำที่มีสติ และในความพยายามที่ไม่ละทิ้งเป้าหมาย แม้จะล้มเหลวไปกี่ครั้ง ตลอดเนื้อเรื่อง อินเผชิญหน้ากับตะปูดื้อหลายตัว บางตัวไม่เข้าท่า บางตัวต้องเปลี่ยนไม้ใหม่ บางตัวต้องถอนออกแล้วเริ่มต้นใหม่ ทั้งหมดนี้เหมือนกับปัญหาชีวิตที่วนเวียนมาเรื่อยๆ ไม่มีวันหมด แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือใจของเขา จากที่เคยร้อนรนก็เย็นลง จากที่เคยต้องการให้ทุกอย่างเสร็จเร็ว ก็เปลี่ยนเป็นตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกจังหวะมือ และในทุกการตอบ เขาเริ่มเจริญสติแบบไม่รู้ตัว มีตอนหนึ่งที่เขาทำตะปูหายแล้วรู้สึกผิดมาก คิดว่าตาเพียรจะดุแน่ แต่ตาเพียรกลับเดินไปเก็บตะปูเก่าจากใต้ถุนบ้าน ซึ่งสนิมกินไปแล้ว พร้อมกับพูดว่า ของเก่าก็มีค่า ถ้าใจเรายังเห็นธรรม อินฟังแล้วนิ่งไปนานมาก นั่นคือครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า ธรรมะคือการไม่ตัดสิน ไม่ทิ้ง ไม่ดูแคลนสิ่งใด ไม่ว่าจะเก่า จะพัง หรือจะล้มเหลวไปแค่ไหน หากใจเรายังเห็นคุณค่า มันก็ยังมีทางกลับมาใช้ได้ จนกระทั่งมาถึงตะปูตัวสุดท้าย ตัวที่อินกลัวที่สุด เพราะมันทั้งแข็ง ทั้งต้านทาน ตอกยากที่สุดในชีวิต เขาใช้เวลามองมันอยู่นานมาก มองแล้วคิดถึงตะปูทุกตัวที่ผ่านมา คิดถึงทุกครั้งที่ล้มเหลว คิดถึงน้ำตาที่เคยไหลด้วยความท้อแท้ และคิดถึงรอยยิ้มของตาเพียร เขาตัดสินใจหลับตา สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วตอกลงไปด้วยใจที่มั่นคง ไม่ลังเล ไม่กลัว ไม่คาดหวัง และตะปูตัวนั้นก็เข้าไม้ได้ในจังหวะเดียวพอดี ตาเพียรมองแล้วพยักหน้า ไม่พูดอะไรมาก เพียงแต่เอามือแตะบ่าหลานเบาๆ พร้อมกับพูดว่า ใจหลานก็สร้างเสร็จเหมือนบ้านหลังนี้แล้ว อินไม่ตอบอะไร แต่รู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิต นิยายเรื่องนี้ไม่ได้สอนธรรมะด้วยคำเทศนา แต่ใช้ชีวิตเป็นครู ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน ใช้การตอกตะปูเป็นบทฝึกจิตใจ และใช้ความเพียรเป็นเครื่องมือพาเราไปสู่ความเข้าใจในธรรมะที่แท้จริง เราอาจไม่จำเป็นต้องเป็นพระ ไม่ต้องอยู่ในวัด หรือถือศีลแปดจึงจะเข้าใจธรรมะ ขอเพียงเรามีใจที่เปิดรับ พร้อมเรียนรู้จากชีวิตที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นตะปูดื้อ งานที่ล้มเหลว หรือความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ ทุกอย่างล้วนเป็นธรรมบทให้เราศึกษา สิ่งที่อินเรียนรู้คือ วิริยะ ความเพียรที่ไม่ย่อท้อ และอธิษฐานบารมี ความตั้งใจมั่นที่ไม่สั่นคลอน เมื่อทั้งสองสิ่งทำงานร่วมกัน ใจก็เปลี่ยนได้ และชีวิตก็แปลเปลี่ยนเป็นธรรมะที่เดินได้ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่จนถึงช่วงท้ายของพอดแคสต์วันนี้นะครับ หากท่านรู้สึกว่าเรื่องนี้ให้แรงบันดาลใจ ให้ข้อคิดหรือปลอบประโลมใจได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง คติธรรมนำทางชีวิตของเรานะครับ และหากคุณอยากฟังเรื่องเล่าเต็มรูปแบบของนิยายธรรมะเรื่อง ตะปูดื้อกับใจไม่ท้อ ทั้งสิบตอน พร้อมบรรยากาศเสียงที่อบอุ่นและเข้าถึงใจ สามารถคลิกฟังได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวธรรมะครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านมีใจดั่งค้อน มั่นคง แข็งแรง และอ่อนโยนดั่งไม้ที่ยอมให้ตะปูอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบ สวัสดีครับ